ดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง
สวัสดีค่ะ
doc exd สาม วันนี้เราก็มาอยู่ใน map อะไรนะ map กบกันอีกแล้วค่ะ เย
แล้วก็มาอยู่ในช่อง
้
cat exp
เล่นด้วย
แปดนะคะทุกคน
ใช่
พี่มีนอยากเล่นด้วย
เข้ามาดีโอ้ไม่เห็น
ก็เข้ามาเร็วๆ คนอื่นไม่ให้เข้ามาตั้งแต่แรกก็ไม่เข้ามาเร็วๆทำเป็นพูดอยู่ได้ เลยทำเป็นเก่ง
มามาดีเขาจะถ่ายรูปเรา
ยังไม่ได้ทำเป็นเก่งเลย
เฮ้ยเนี่ยมีคนขอถ่ายรูปพวกเราด้วยเนี่ย
เฮ้ย ไหนอะ
เออ แล้วก็แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะ ที่มาถ่ายคลิปกับเราด้วย ก็คือเฮ้ยคนที่ได้เป็นฆาตกรตอนนี้คือใครเนี่ย
ไม่รู
อ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใครที่จะมาถ่ายคลิปกับเรา
้
ก็คือ น้องมิมี่จัง นี
แต่มิ่มี่กระจังกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะเออ
แต่ว่าเราเข้าแล้วอ่ะ โอ้ทุกคนตอนนี้เราน่ากลัวกลัวกบอ่ะเฮ้ยกลัว
ใช่ กบอยู่ไหนอะ เรายังไม่รู้เลยนะทุกคน
ไปแอบตรงเฮ้ยถ้าถ้าเสียงหัวใจเต้นแปลว่ากบมานะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นกบ
มาเร็วขึ้นมาเพนแคท
อยู่ไหนหรอ
ว้าเฮ้ย
มิมี่นี่เธอขึ้นมาเร็ว นี่แมนแคทเฮ้ยก
เฮ้ย
บ
ไหน
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
เฮ้ย
ช่วยเพื่อนโอ๊ย เฮ้ยกบช่วยด้วยช่วยด้วย มันมาแม่มันมา มันมา นี่ นี่นี่นี่
เฮ้ยมีคนโดนฆ่ามีคนโดนฆ่าอ้าวกบไม่เห็นอะไรเลยเหรอฉันกำลังชุบเพื่อนอยู่นี่เนี่ย เฮ้ยมีคนโดนฆ่า
เฮ้ย
Wow.
คนโดนค่ะฉันโดนค่ะฉันจะโดนค่ะฉันจะโดนค่ะฉันจะโดน
ไหนอยู่
เออช่วยเราเร็วเร็วนี่ เอ้ย อุ้ยมาแล้วแมนแคทเราไปหาแฮมมี่กันดีกว่าแฮมมี่ทำไมมันแบบนี้มันมืดจังอะ
ใช่เรากำลังเข้ามา
แฮมมี่อยู่ไหนนะ
นี่นะแป๊บนึง
เรามาสำรวจอุปกรณ์ด้านในกันดีกว่าค่ะอุ้ยใครตด อุ้ยฉันอยากได้ดาบนี้มากเลยอะแมนแค
ว้า
ท
ว
ฉันอยากได้
หนึ่งหมื่นคอย
ดาบสีม่วงเนี่ยสวยมาก
โอ้ยราคาตั้งหนึ่งหมื่นเหรียญน่ะ
พวกเธอฉันเข้ามาแล้วจ้า
อุ้ยแฮมมี่เธอเข้ามาแล้วเหรอจ๊ะอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้จ้าพวกเธอ
นี่ไงแฮมมี่แฮมมี
แฮม่มี่
โอเคเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็นฆาตกร
ใช่
อันนี้คือที่เลือกด่านนะคะเดี๋ยวเรามาเลือกด่านกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันไม่มีด่านอะไรให้เลือกเลยเหรอเนี่ย
ก็มันยังไม่เริ่มเกมไง
อ๋อเหรอ
ใช่
นั่ง นั่งตดกันเป็นยวงดีกว่าเร็ว
น้องตดไม่พูดเห็นแล้ว
เหม็นมากใครตดเนี่ย ฉันไม่ได้ตดนะเนี่ย เอ้ย
ฉันฉันตดนะเธอฉันมีแก๊สเยอะ
เอ้ยเลือกแบบได้แล้วทุกคนเลือกแบบที่มันสว่างสว่างกันดีกว่าฉันไม่ชอบแบบมืดมืด ทุกคนคะเรา ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมฉันถึงเสียงแปลกๆเพราะฉันไม่สบายอ่ะ
ผี
เฮ้ยเข้ามาในแบบแล้วเฮ้ยคนอยู่ไหนแฮมมี่แมนแคท มานี่เร็วแฮมมี่แมนแคทเร็วมานี่
นี่อยู่นี่
มานี่
แฮมมี่มานี่
แฮมมี่มานี่ ไปหาที่ซ่อนที่แบบกบจะไม่รู้กันดีกว่าเนาะ
อืม
เธอเราเข้าไปข้างในนี้เลยไหมอ่ะ
โอเคโอเค
ได้ ได้ได้
นี่เรามาข้างในนี้ดีกว่าเร็ว ไป
เล่น
คือทุกคนเราต้องมาแอบกันในนี้ก่อนนะฉันว่ากบมันน่าจะไม่เห็นเรา
เธอกางเกงในฉัน ฉันกางเกงฉันฉันออก
เนาะ
ใช่
ฉันได้ยินเสียงคนตายอ่ะ
ไปช่วยกัน
หยุดหยุดหยุดเข้ามาอย่าเดี๋ยวมันรู้นะเข้าไปแอบก่อน
จริงด้วยจริงด้วย
นี่นี่อย่าตดนะไม่งั้นเดี๋ยวกบมันจะได้ยินเอา ใครตดเนี่ย
เหนื่อยมาก
ทุกคนตอนนี้อ่ะเพื่อนเรายังไม่ตายเลยเราต้องแอบไว้ใน
แมนแคท
ไม่ใช่
นี้
แมนแคทตดหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกคนฉันว่าอยู่ที่มืดๆแล้วน่ากลัวแบบเนี้ยเราว่าเล่าเรื่องผีกันน่าจะสนุกนะ
โอเค
โอเค
อ่ะเล่าเลย
เรื่องผีที่ฉันจะเล่าเนี่ยมีอยู่ว่าวันหนึ่งมีผีตัวหนึ่งซึ่งโดนสาปให้กลายเป็นกบ เพราะว่าเขาเจอกับแม่มดใจร้ายหลังจากนั้นกบตัวนั้น ก็แค้นมากที่ไม่มีใครช่วยเหลือเขาทำให้เขาไล่ฆ่าทุกคนที่อยู่ใกล้เขา ทุกคนกลัวไหมอ่ะ
กลัวมาก
กลัวมาก
ที่
เฮ้ยกบอยู่นอกหน้าต่าง เดี๋ยวฉันดูให้นะเดี๋ยวฉันดูให้ พวกเธออยู่ข้างในไว้เลย
ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า
ตอนนี้เพื่อนกำลังแอบอยู่หลังตู้ฉันหวังว่านายจะรอดนะเฮ้ยเพื่อนตายอ่ะฉันจะไปช่วยดีไหม
อย่าเลยนะ
ฉันอยู่กับแมนแคทอยู่
กบ ฉันเห็นกบแล้ว
ฉัน แก๊สเยอะน่ะ
เธอตดเหม็นมากเลยมาถึงข้างนอกเลยค่ะ ตอนนี้คือกบแบบ ฆ่าคนได้ง่ายมากช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไปเราเราไปกันเถอะ
มาเร็วเพื่อนเดินมา เอาทำไมฉัน ช่วยด้วยเอ้ยหนีหนี กบมาแล้ว
ไปไปไป
เฮ้ยไปไปไปข้างบนหลบหลบไป ฉันว่าพวกเราหนีขึ้นไปข้างบนไหม
แมนแคทตดทำไมเหม็นมาก
ขึ้นไปข้างบนกันไหมทุกคน
เคเคมา มาห้องสว่างสว่างกัน
เฮ้ยทุกคนดูห้องนี้ที่สว่างมาก
เธอ ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อะไร
อะไรเหรอ
ฉันตด
เธอเหม็นมากเลยอ่ะ
เหม็นมาก
ก็คือ
เฮ้ยมีเพื่อนที่เขา ต้องการให้เราช่วยเหลือนะเนี่ยช่วยไหม
อุ้ยเราสามารถดูตรงหลังคานี้ได้
พวกเธอ ฉันไม่ได้เล่าเรื่องตด ฉันเล่าเรื่องว่าแต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เคยมีศพที่ ไอ้กบนั่นน่ะ มันกินลงไปใช่ปะ แล้วมันเลยเกิดมาเยอะมากก็ทำให้ทุกคนได้ตก
เออ เฮ้ยเฮ้ยดูกบก่อน
หืม หืม
ไปบ้านอื่นแล้วอ่ะเราไปที่อื่นกันไหม
ได้
ได้
ทุกคนเราจะลองเปลี่ยนบ้านดูนะคะเพราะว่าบ้านเนี้ยเดี๋ยวมันก็รู้ว่าเรามาอยู่ดีเราต้องไปที่อื่นแล้วแหละ
ใช่เดี๋ยวพอมันจะหาทุกบ้านทุกหลังแล้วมันก็จะมาบ้านนี้
ด้านหลังนี้มืดมากทางนี้ดีกว่าเนาะเฮ้ยเราชนะแล้วเย้
เฮ้ยชนะ เย้
มาดูกันดีกว่านะคะว่าใครที่ชนะนี่คนที่ฆ่าเยอะที่สุด ก็คือใครอ่ะ เฮ้ยพวกเราชนะด้วยอ่ะทุกคน ถ้าเราชนะฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครกดไลค์แล้วก็ไปดูต่อไปกันเลยขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เธอเธอชื่ออะไรเหรอเออ
ฉันฉันตบสักหน่อยน่าจะไม่เป็นไรหรอกนะ
ขอตบใส่หน้าหน่อยได้ไหมครับพูด โอ๊ยเหม็นมากเลยอ่ะทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
นี่ หนูเป็น เอฟ ซี ของพี่ค่ะ
จริงอ่ะอี
หนู <laughs>
อ
ฉันจะตีดอ่ะแล้วทำไมล่ะ แมนแคทนายเป็นฆาตกรเหรอ
ใช่แล้วเย
เฮ้ย้ แฮมมี่เราต้องหนีแล้วนะ
ใช่เราต้องหนีแล้ว
ฉันรอไปที่ใครฉันจะฆ่าคนทำไมต้องมาชอบได้เป็นทุก
แฮมมี่ มานี่แล้วมันมืดมากเลย
หืม เขาว่ามันสว่างนี่
ว้าว ฉันกลัว
ได้เป็นทุกคลิปเลยเย้
เฮ้ยฉันเฮ้ยกระโดดขึ้นมาแฮมมี่ อย่า แฮมมี่ไปเร็ว ไปเร็วแฮมมี่เร็วเร็ว
ฉันแอบอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ไม่มีคนนะฉันจะหนีแล้ว นี่อยู่ไหน
ขอร้องมาขอร้องโปรดด้วย
เดี๋ยวแฮมมี่เธอตายเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะแล้วขอร้องนะ
โหสนุกจังเลย
อุ้ย ช่วยด้วยเพื่อนเร็วเฮ้ยเราต้องให้เพื่อนช่วยแล้วช่วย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  แฮมมี่ นี่แฮมมี่หนีวิ่งมากดวิ่งกดวิ่งตรงนี้ได้กดวิ่งตรงนี้ก่อน ฉันหนีรอดมาแล้วเข้าถ้ำดีกว่า
เอมมี่ตายแล้ว
เหนื่อยจังเลย เฮ้ยขอบคุณนะเพื่อน ดีนะที่มีเพื่อนช่วยไว้ แฮม มี่ อย่าอย่าอย่าเฮ้ยหนีกบหนีกบหนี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 เฮ้ยไปไหนดีอะ ทุกคนตอนนี้แฮมมี่ได้ตายไปแล้วฉันต้องรีบมาช่วยเพื่อนด่วนๆเลย โอเคโอเคตายแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วแม่มันมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจุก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 เออเห็นไหมล่ะ
เก่งมาก
ฉันจะออกไปช่วยเพื่อนดีไหมอะไปดีกว่าไปไปไป เพื่อนรอไว้นะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเองเอ้ย กบขึ้นมากบมาหยุด
กบมัวแต่ฆ่าคนอื่น
กบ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  กบมาแล้วกบมาแล้วหนี เย้
พี่มินขอ เอฟ ซี เอฟ ซี มา
แฮมมี่
อะไร
แมนแคท
อะไร
พวกเราต้องเกาะกลุ่มกันถ้าพวกนายเป็นกบอย่าฆ่าฉันเข้าใจไหม
ก็ได้แต่อย่าช่วยคนอื่นละกัน
ก็ได้จ้ะ
ใช่จ้ะ
เอาแบบนี้ไหมสว่างดี
ก็ได้จ้ะ เอาแบบนี้แม่นี่จำได้ไหมที่เราเคยเล่นตอนนั้น
เออเอาแบบนี้เอาแบบนี้
เอานี้ดีกว่าทุกคน เฮ้ยเธอตดเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยคนนี้เป็น
เออคนนี้ที่ฉันไล่ฆ่าเมื่อกี้นี่นะ
เดี๋ยวเขาจะมาฆ่านายนะ เฮ้ยมาเลยทุกคนจับกลุ่มจับกลุ่มจับกลุ่มแฮมมี่
อะไร
เธออยู่ไหนเนี่ย
เธออยู่ไหนก่อน
เธออยู่ไหน แฮมมี่ เฮ้ยแมนแคทเราเราต้องไปตามหาแฮมมี่เฮ้ยแฮมมี่แฮม
เออ
แฮมมี่
มี่ เราอยู่นี่เราอยู่นี่นะ
แฮมมี่
ไหน
เฮ้ยปึ๊บเฮ้ยมันกระโดดยากมากเลยเนาะ
ซึบมันกระโดดไม่ได้จ้า
เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้มันแคทเฮ้ยมันไม่ได้
มาช่วยช่วยช่วยเร็ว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 
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวฉันไปช่วยเดี๋ยว
มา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  มันมา อย่าไป
นั่นไหน นั่นมานั่นมานั่นไหน แฮมมี่เธออยู่ไหนเธอมาหาฉันหน่อย
ฉัน
ช่วยด้วย
แฮม
อยู่ข้าง
ช่วยด้วย
มี่
บนฉันกลัวตาย
ช่วยด้วย
แฮมมี่เธอไม่มาช่วยเธอมาช่วยฉันเลย
ได้ได้เดี๋ยวฉันให้กบไปก่อน
เฮ้ยแฮมมี่มาช่วยเร็วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มามาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย
ฉันต้องย่อง
เฮ้ยฉันฉันจะตายแล้วเนี่ย
ว้ายแฮมมี่แฮมมี่จะตายแฮมมี่จะตาย
แฮมมี่ แฮมมี่มานี่
แฮมมี่จะตายแฮมมี่จะตาย
มา
มาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอมาช่วยฉันเร็วเธอมาช่วยฉันเร็วแมนแคท
กดกด
เออเออมันมาแล้ว ไปไป
ไปไป
หนีหนีแฮมมี่มาเร็วแฮมมี่
ไปแฮมมี่มามาแฮมมี่แฮมมี่
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ยแฮมมี่เราไปช่วยแฮมมี่กัน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เอออย่าให้กบฆ่านะ
ฉันฉันมีคนมาช่วย
เอ้ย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 ช่วยด้วย
เออเฮ้ยแฮมมี่เขาตายแล้วอะ เฮ้ยเราต้องเราต้องไปหากบมันจะช่วยเราได้กบอะมันจะทำให้เราไม่ตาย
เอ้ย เลยเหรอเนี่ย
เธอเราต้องไปหากบกบมันจะทำให้เราไม่ตาย กบมานี่กบมานี่
ฉันต้อง ฉันต้องแอบอยู่ตรงนี้ให้คนเห็น
เล่า
กบ มานี่
สี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ด
ได้ มากบมาเนี่ยก็ กบมาเนี่ย แฮมมี่เธอไม่มาช่วยฉันหน่อยเหรอ
เดี๋ยวก็มาตามฉันนะเธอ
ขอร้องมันยังไม่มาเลยแฮมมี่
มันมายังมันมายังมันมา
ยังไม่มาไปฉันนะ
เออให้มันช่วย มันนี่จิตใจดีจริงๆมันนี่จิตใจดีจริงๆนะ
ฉันจะหนีฉันจะหนีฉันจะหนี หนีหนีหนีฉันจะไปหานายเองนะ เออเออเออหนี เธออยู่ไหนอะแฮมแค่
นี่ฉันใช้กันว่าชนะชนะชนะ
เย้เราชนะแล้ว แล้วก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
จบ คลิปกันนะคะ กดแชร์
กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแฮมมี่แล้วก็ช่องแมนแคทด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากให้เล่นแบบไหนหรืออยากให้เล่นแบบนี้อีกก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยก็ขอ bye bye ก่อนนะบ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย